สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง เช้านี้มาเก็บเห็ดครับผม พอแล้วพอแล้วครับผม ละโงกครับ นี่ละโงกสองดอกครับผม โอ้มีแต่หิน นี่น้อง
เออบอกคุณมันไม่รู้ลูกที่หนู
พี่น้อง
สายมันคนมัน
ปวดปวดโลกเลยครับขาวโลกเลย เก็บเก็บเก็บพี่น้อง เห็ดกอครับเห็ดกอ โอ้จีหน่อยๆนึง
นั่นละงัดเขางัดเขาทิ้งไว้ ว่าข้างล่างนี่ แม่จะบอกให้พ่อฝาก
กำลัง ผลงานเลยพี่น้อง สวยครับ จีหน่อยๆก็มีพี่น้อง ไว้นี่น้อยโพด กอแดง ดอกงามเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ หลีอยู่ดีเลย
มาหากูก่อนกูจะไปหมองใดก็สิว่าเอิ้นหากูบ่เห็น
เศร้ามีแห้งกันพี่น้อง
ไปเขาเที่ยวขึ้นไม่ได้ อืมไปไหน เขาเดี๋ยวมาหา
ได้บ่ทันพ่อแกงอยู่
แล้วว่าอยากไปเขากลุ่มบ่มันสิมี แม่ยายสมเพิ่นว่าอยากไปเขาพุ่น
ผู้เฒ่าเมียครับนั่งเคี่ยวหมากกัน เห็ดเห็ดข่าครับ มันจะดอกงามๆกินได้อยู่เลยครับแต่ว่าบ่เอาดอกครับมันบ่แซ่บ ละโงกหน่อยครับ จำครับเห็ดก้อ เห็ดก้อครับ
ที่มันออกหมองนี่เรื่องอยู่
ผาน้ำตกครับผม ไหลมาจากเทิงเขาผมพี่น้องงาม พุด ทางหน้า เดี๋ยวเก็บก่อนครับคนหลาย <laughs> เก็บก่อนเด้อพี่น้อง คือเห็ดละงูกเด้อ แต่ว่า
เฮ็ดเขากี้เฮ็ดสีเหลืองๆมันสีเหลือง
มันมันแมนบ่ล่ะฮะ สีเหลือง
เออเฮ็ดเขากี้
ๆอ๋อกินได้บ่
ได้
อันแมนบ่น่ะมันคือเป็นขนๆขามัน
แม่น
ฮะ
นี่ไงก็เอาหลายดอกเลยเออนั่นล่ะ
กินได้บ่ล่ะพี่น้องกินได้อยู่แม่นบ่
เออ
กินได้สิเก็บ
เฮ็ดเขา เฮ็ดเขากี้
โอ้น้ำเย็นดีพี่น้องน้ำเขา ไหล น้ำตก เฮ็ดหยังไง
เฮ็ดตีนซ้ำนี่เปื่อยเบิดมัน
เชียร์เบิ้ง ล้างหน้าแม่ไม่เห็นพอดีพี่น้อง มาออกอยู่เชียใต้หินครับ
แต่เห็นบ่
เห็นบ่พี่น้อง ขาวๆ
มันลามมา
ใต้ก้อนหิน
ลามมา
เฮ็ดหยังก่อเขาเอิ้นเฮ็ดตีนต่ำว่าติ
เออเฮ็ดตีนซ้ำ มันนั่นก็เฮ็ดก้นโคกมันสิดอกใหญ่กว่านี้ขายาวกว่านี้
ดอกคือกันนี่บ่
เออดอกคือกันเฮ็ดก้นโคก มันนี่มันขาต่ำ มันเลยเอิ้นเฮ็ดตีนต่ำ
โอ้ย
นี่ตีนบ่
แตกซ้ำ
แตกตัวนี้คือเอาอยู่นี่ก็แตก
เกิดอยู่ ใต้ หากไม้
มันจะใส่อันเห็น
หมุน หากไม้ออกมา สี่ดอกครับ สามดอกครับ น้องพี่น้อง คนหลายครับบริไทยเบิ่งเฝ้าเก็บเฝ้า <laughs> โกยเอาโกยเอาพี่น้องเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่ครับคนหลายแย่งกันเก็บพี่น้อง เมาแห้งเขาได้เพิ่นสิได้ยิน <laughs> เก็บกันครับสิได้เคลียร์หาอีกครับ คันมันเกิดเกิดเป็นหมู่เลยนะครับพี่น้อง เก็บกันครับผม พี่น้องดอกงามเลย
เรื่องน้องคือสิปล่อยให้
สองดอก
คือกิน
เห็ดตีนตำ ผู้เฒ่าเก็บเอาเก็บเอาครับผม <laughs> โอ้พี่น้องลำธารกลาง เขาครับ ล้างหน้าล้างตาจักบาทนะครับฮ้อน สิได้อวยกลับแล้วครับนี่เห็ด เต็มตาแล้ว อู้น้ำไหลลงไปพุ่นพี่น้อง พุ่นคุณย่าอยู่พุ่นครับ เย็นเย็นเย็น พูดเมื่อเอารถพี่น้อง
บอกมองความเรียบร้อย
บอกบอกว่า
บอกมองเขาน้ำเนี่ย
ผู้ละเต็มตาครับผม
อยู่ไส บอกหาหยังบ่บอกบ่บอกเอ็นมองขึ้นสิว่าอีกแล้ว
<laughs> ไว้ครับแล้วละบาทนี่ครับ
เก็บมองได้บ่ติ
บ้าไม่ยังเดี๋ยวเฮ็ดพริก
ฝาก กดติดตามให้น้ำนะครับพี่น้อง